มาสัมผัสประสบการณ์มัน
Still and silent.
ฉันคิดว่าฉันจะไม่ได้ยินเสียงของเบอร์ลินแต่ในที่สุดฉันก็ได้จัดงานวันนี้ ผู้ที่ใช้ชุดหูฟังนี้เป็นครั้งแรกจะต้องเตรียมจิตใจให้พร้อม ไม่อย่างนั้นฉันกลัวว่าหลังจากใช้งานแล้ว คุณจะรู้สึกว่าหูฟังที่คุณซื้อมาก่อนนั้นไร้ประโยชน์ทั้งหมด กล่องคลาวด์ขนาดเล็กที่มีงานฝีมือแบบเยอรมันหนึ่งหนึ่งนี้ทำให้หูฟังของฉันหมดไปเพราะความแข็งแกร่งของมัน หูฟังแบบมีสายที่ฉันใช้เมื่อ 20 ปีที่แล้ว อยู่ในสภาพเละเทะจนไม่อาจปลดออกได้ หูฟังที่ฉันใช้เมื่อ 10 ปีที่แล้ว แน่นและอุดหู ผมใช้หูฟัง in-ear เมื่อ 5 ปีที่แล้ว หลังจากใส่มาเป็นเวลานานหูของผมก็เจ็บและคัน ตอนนี้คนรวยในเมืองกำลังใช้ชุดหูฟังบลูทูธไร้สายที่แท้จริงแบบเปิดนี้
บอสคุณจะไปแล้วเหรอ
ถ้าฉันไม่ไปมอเตอร์ไซค์ของคุณก็จะไปในที่ที่ฉันอยากไปไม่ได้
ตราบใดที่ราคาเหมาะสมฉันจะจัดส่งให้คุณ
ไปกรุงเทพเท่าไหร่
200 บาทไปกรุงเทพ
200 แล้วฉันจะให้คุณ 500 แล้วออกไปทันที
จ่ายตอนนี้เลยฉันจะไปทันที เปิด QR code รับเงิน
โอเคจบแล้ว
ไปที่รถ คุณยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้น ขึ้นรถสิ นำทางไปกรุงเทพ
คุณกำลังพูดถึงชุดหูฟังประเภทใดมันสามารถเปิดรหัสการชำระเงินและนำทางได้
นี่คืออะไร คุณฟัง
คุณภาพเสียงของหูฟังเหล่านี้ดีมาก
ผู้ชายวัย 30 ไม่ควรซื้อหูฟัง in-ear ประเภทนี้ อย่าซื้อหูฟังแบบครอบหู อย่าซื้อหูฟังแบบครอบหูเหล่านี้
ในที่สุด Voice of Berlin ก็จัดงานขึ้นมา กล่องคลาวด์อัจฉริยะนี้เพิ่งเปิดตัวในปี 2024 ซึ่งทำให้หูฟังของฉันหมดไปเนื่องจากความแข็งแกร่ง หูฟังมี 4 แบบที่ผมไม่อยากซื้อ ก่อนอื่นอย่าซื้อแบบมีสาย เพราะมันจะไม่สามารถแก้ได้ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม ประการที่ 2 อย่าซื้อหัวจับที่ใหญ่เทอะทะและมีอาการคัดศีรษะแต่ให้ซื้อเครื่องช่วยเดินออกกำลังกายขนาดเล็กแบบพกพาเครื่องนี้ ประการที่ 3 อย่าซื้อหูฟังชนิดใส่ในหูประเภทนี้ หากสวมใส่เป็นเวลานานจะรู้สึกเจ็บ และคันถ้าคุณใส่มันทั้งวัน นี่คือชุดหูฟังไร้สายอัจฉริยะที่ผลิตในเยอรมันหนึ่งหนึ่งใช้ดีไซน์แบบเปิดของ TWS และสวมใส่สบาย มันจะไม่หลุดไม่ว่าคุณจะห้อยไว้บนหูอย่างไร และคุณสามารถเพลิดเพลินกับคุณภาพเสียง surround 3มิติ โดยไม่ต้องสอดเข้าไปในหูของคุณ การนำมันมาเปรียบเสมือนการเข้าร่วมคอนเสิร์ตสด นอกจากนี้ยังรองรับการโทรแบบคลิกเดียว โดยใช้ตัวช่วยในการฟังเพลง และนำทางเพื่อรับสาย ซึ่งสะดวกมาก สิ่งสำคัญคือมันยาวมาก และสามารถประหยัด 30 คะแนนในชั่วโมงการชาร์จได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้ฉันขอบอกคุณว่าทันทีที่มีข่าวดีเกี่ยวกับเกม คุณจะยกเลิกจากผู้ผลิตจริง หากคุณชอบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ
ไม่จำเป็นต้องมีหูฟังสำหรับเล่นเกม ไม่ต้องใช้หูฟัง in-ear และไม่ต้องใช้หูฟังแบบ half in-ear
ทิ้งให้หมดใช้อะไรคะ
ใช้อันนี้
มาสัมผัสประสบการณ์มัน
Still
ว้าวคุณภาพเสียงนี้
นี่คือหูฟังไร้สายอัจฉริยะที่ผลิตด้วยฝีมือเยอรมันหนึ่งหนึ่งมาพร้อมดีไซน์ TWS แบบเปิดใส่สบายแขวนที่หูยังไง ก็ไม่หลุดไม่ต้องใส่ เข้าไปในหูก็ยังสามารถเพลิดเพลินกับเสียงสเตอริโอรอบทิศทางได้เหมือนฟังคอนเสิร์ตสดๆ นอกจากนี้ยังรองรับการเรียกใช้งานด้วยปุ่มเดียวใช้ผู้ช่วยในการฟังเพลงนำทางรับสายได้อย่างสะดวกจุดเด่นคือแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานตอนนี้มีข่าวดีมาบอกเราเป็นผู้ผลิตจริงๆ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อได้เลย
รีบหน่อยเพื่อนที่ยังไม่ได้สั่งรีบหน่อยจะหมดแล้วหมดเลยแพ็คของครบจะรีบจัดส่งให้เร็วที่สุด ถ้าพลาดจะหาซื้อยากมาก พร้อมส่วนลดมากมายรีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อตุน